ไม่ต้องถือสิบเล่มไปแล้วตอนนี้ตอนเตรียมเทศ ไม่ต้องใจเยอะๆอย่างนั้นละ มันไปหมดเลยพี่น้อง พระคัมภีร์ภาษาไทยอ้าว คลิกไปอีกทีให้กลายเป็น King James ก่อนเพราะ King James เพราะนั้นจึงจะไปเข้ากรีกฮีบรูได้ พอเปลี่ยนเป็น King James แล้วก็คลิกอีกทีนึง ให้กลายเป็นตัวเลขกรีกฮีบรูขึ้นมาคลิกอีกทีนึง เป็นคำภาษากรีกอยากรู้จังว่ามันแปลว่าอะไรเข้าไปดูศัพท์ของพระคัมภีร์คลิกอีกทีมันไปหมดทั้งเล่มเลย คนทำเป็นพี่น้องเก่าของเรา แล้วทำขาย แต่ผมก็ดีใจที่คนของเรามีความสามารถเป็นพระพรต่อคนทั้งประเทศเอเมนไหมครับ ไปซื้อมาใช้ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาชื่อ The Word โปรแกรม The Word ของสมาคมพระคริสตธรรมไทยนี่เขาจัดอบรมเนี่ยวิธีใช้โปรแกรม The Word เพราะมันมีหลายอย่างมากแต่เราใช้ไม่ครบทุกอย่างเราใช้ อ๋อนี่ตกลงมีมีไมโครโฟนหรือไม่มีไมโครโฟน มีใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวอัดไม่ได้ ฮาเลลูยา สาม และเอาข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความพรั่งพร้อมมาสวมเป็นรองเท้า อันนี้ก็ขอให้สองประการเหมือนกันกันเหนียวไว้ก่อน ข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขอันแรกอาจจะหมายถึงการดำเนินชีวิตด้วยการประกาศข่าวประเสริฐตลอดเวลาเพราะว่าโรมบทที่หนึ่งข้อสิบบอกว่าข้าพเจ้าไม่ละอายใจเรื่องข่าวประเสริฐเพราะข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเห็นไหมข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้าเอาไว้ทำไมล่ะเอาไว้ทำสงครามกับมารเอเมนไหมครับ อันที่หนึ่งก็คือข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขมาสวมเป็นรองเท้าเพราะรองเท้าก็พาเราเดินไงรองเท้าก็พาเราเดินไปก็อันที่หนึ่งก็คือตลอดในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราจะต่อสู้กับมารได้ผลต้องประกาศข่าวประเสริฐเป็นกิจวัตรเพราะว่าเราใช้ข่าวประเสริฐเมื่อไหร่ คนรับเชื่อเมื่อไหร่เราทำให้อาณาจักรของมารลดลงไปหนึ่งคนและอาณาจักรพระเจ้าเพิ่มขึ้นหนึ่งคนเอเมนไหมครับ อาณาจักรพระเจ้าจะเล็กลงไปเรื่อยอาณาจักรมารจะเล็กลงไปเรื่อยเล็กไปเรื่อยอาณาจักรพระเจ้าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยเพราะเรามีอาวุธหนึ่งคือข่าวประเสริฐเอเมนไหมครับ ข่าวประเสริฐนี่แหละมันเปลี่ยนอาณาจักรของคนได้มันพาคนข้ามมาจากอาณาจักรมารมาสู่อาณาจักรพระเจ้าได้อย่างอื่นทำไม่ได้กฎศีลธรรมทำไม่ได้หลักปรัชญาทำไม่ได้ศาสนาทำไม่ได้ทำได้อย่างเดียวข่าวประเสริฐ นั่นคือข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชเป็นอาวุธอันหนึ่งที่เป็นฤทธิเดชนั่นคือความหมายที่หนึ่งหรือ ข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข เพราะนำการกลับคืนดีกันระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ใช่ไหมครับและมนุษย์กับมนุษย์เรามีเรื่องสองเรื่องใช่ไหม เรื่องที่หนึ่งคือเรามีเรื่องกับพระเจ้า สายตรง เพราะว่าอาดัมและเอวาพ่อบรรพบุรุษของเรามีเรื่องพระเจ้า ข่าวประเสริฐทำให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้า แต่ไม่ใช่เท่านั้น ผลของการมีเรื่องจากพระเจ้าทำให้เรามีเรื่องกับมนุษย์ เราเลยเข้ากับคนยาก เข้ากับคนยากเพราะเรามีเรื่องกับพระเจ้าเพราะความบาปเรามีเรื่องของมนุษย์เพราะความบาป เมื่อข่าวประเสริฐที่ถูกประกาศไปเนี่ยมันทำการคืนดีระหว่างเรากับพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว และโดยทฤษฎีมันควรจะทำให้เราคืนดีกับมนุษย์ ทางนอนเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกันข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข เพราะว่านำการให้อภัย มาถึง ดังนั้นเมื่อเราอาวุธประการที่สามก็คือ เรามีชีวิตที่ นำสันติสุขคือเราให้อภัยคนง่าย เป็นอาวุธที่ดีมากคือการให้อภัย ให้อภัยคนจะปลดปล่อยคนเอาสันติสุขมาให้คนปลดปล่อยคน ซึ่งทำให้เกิดความพรั่งพร้อมภาษาเดิมแปลว่าทำให้มีพื้นฐานที่มั่นคง เปาโลกำลังบอกว่าการคืนดีกับพระเจ้าการคืนดีกับพี่น้องทำให้เกิดรากฐานที่มั่นคงแก่เราทำให้เราเดินได้อย่างมั่นคง เดินได้อย่างมั่นคง เมื่อเราคืนดีกับพระเจ้าแล้วเมื่อเราคืนดีกับพี่น้องแล้วซาตานอย่าให้ซาตานสร้างกำแพงขึ้นมาขวางกั้นระหว่างเรากับพระเจ้า อย่าให้ซาตานสร้างกำแพงขึ้นมาขวางกั้นระหว่างเรากับพี่น้องอย่าหลงกลมารโดยทะเลาะกับพี่น้องอีก อย่าโกรธพี่น้องอย่ามีลาภขมขื่นกับพี่น้องโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาป รีบคืนดีกันอย่าถ้าไม่คืนดีกันนานเข้าคำว่าโกรธจะกลายเป็นรากขมขื่น แล้วรีบคืนดีภายในวันเดียว โกรธกับรากขมขื่นเนี่ยแตกต่างกันโกรธเนี่ยไม่บาปหรอกพี่น้อง อ่ะท่านก็เทศนาไปแล้วนี่ใช่โกรธแบบพระเยซูโกรธโกรธไม่บาปอยู่แล้ว ฉะนั้น เมื่อเรา จะเอาอาวุธประการที่สามนี้คือว่า ทุกครั้งที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ให้เราสร้างเป็นคนที่สันติสุขเป็นคนสร้างสันติสุขเป็นคนให้อภัยคนเป็นคนไม่โกรธคนเป็นคนยกโทษให้กับคนนั่นคือการตีความอันที่หนึ่งหรืออันที่สองระหว่างเราดำเนินอยู่บนโลกนี้จงประกาศข่าวประเสริฐข่าวประเสริฐที่เป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าเพื่อทำลายอาณาจักรมาให้เล็กลง พาคนเข้ามาหาพระเจ้า นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่สามคือข่าวประเสริฐ เพราะนั้นเราก็ควรจะดำเนินชีวิตด้วยการประกาศข่าวประเสริฐอยู่ตลอดเวลาเอเมนไหมครับ พี่น้องของผมคนหนึ่งเขาถูกเรียกว่าแม่หนูจอมเพี้ยน เขาชื่อหนูทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าอายุห้าสิบหกปีแล้วเขาเชื่อพระเจ้าแค่สี่เดือนเองเขาถูกเรียกว่ายายหนูจอมเพี้ยน ถ้าเด็กก็เรียกเขาว่ายายหนูจอมเพี้ยน ถ้าเพื่อนรุ่นเดียวกันก็บอกว่า ไอ้หนูจอมเพี้ยนเห็นแล้วแต่จะเรียกเพี้ยนยังไงครับ เพราะเขาอายุห้าสิบหกปีแต่เขาตื่นเต้นมากเลยไม่ว่าเขาเจอใครเขาประกาศข่าวประเสริฐเรียบ Facebook ก็ประกาศข่าวประเสริฐนั่งกินข้าวก็ประกาศข่าวประเสริฐพาอยากให้คนมารู้จักพระเจ้ามีรายชื่อที่ประกาศไปแล้วและอธิษฐานเผื่อห้าสิบหกรายชื่อตอนนี้ เชื่อพระเจ้าสี่เดือนเป็นผู้อาวุโสเด็กตื่นเต้นเด็ก hyper ก็พอเข้าใจได้อันนี้ผู้ใหญ่ hyper ผู้ใหญ่ hyper ประกาศข่าวประเสริฐ พาคนทั้งครอบครัวมารู้จักพระเจ้าหมดแล้ว มียี่สิบคนแล้ว มารู้จักกับพระเจ้า เขาเห็นฤทธิ์อำนาจของการประกาศข่าวประเสริฐเขาประกาศไปแล้วคนก็จะมารู้จักพระเจ้าเราไม่รู้นี่ว่าคนไหนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่เรามีหน้าที่ทำลายให้กิจการของมารให้อาณาจักรของมารเล็กลงให้อาณาจักรพระเจ้าใหญ่ขึ้นเอเมนไหมครับ คนน่ะถูกเลือกไว้แล้วตั้งแต่ก่อนวาระสร้างโลกใช่ไหมว่าจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนถูกไหม พระเจ้าเลือกเขาไว้ พระวิญญาณทำงานในใจ แต่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมจนกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เหมือนกับที่พระเจ้าสร้างโลกผมเคยเทศนาไปแล้ว เมื่อพระเจ้าสร้างโลกใช่ไหม ตอนแรกนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม พระวิญญาณของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือน้ำ ไม่มีอะไรจนพระเจ้าตรัสว่า จงเกิด มันก็เกิดขึ้น มีพระบิดาแล้ว มีพระวิญญาณแล้วเพราะพระวิญญาณปกคลุมอยู่เหนือน้ำแต่ยังไม่มีภูเขายังไม่มีสัตว์ยังไม่มีอะไรดวงจันทร์ดวงดาวยังไม่มีสักอย่างเลยจนกระทั่งพระเจ้าบอกว่าจงเกิดความสว่างแสดงว่า ตอนมีพระบิดาตอนมีพระวิญญาณนั้นยังยังต้องต้องการอีกอันหนึ่งคือพระวาทะ จงเกิดความสว่างคำพูดของพระเจ้า ให้คนในโลกนี้ที่ที่เราเดินอยู่แถวเชียงใหม่เนี่ยแถวนิมมานเนี่ย เขาถูกพระเจ้าเรียกไว้แล้ว พระวิญญาณทำงานในใจเขาแล้วแต่ยังไม่เกิดอะไรขึ้น จนกว่าเรา ใส่พระเจ้านั้นลงไปคือประกาศข่าวประเสริฐเอเมนไหมครับ ใส่ถูกคนที่พระเจ้าเลือก บิงโก้ เคยเล่นเกมบิงโก้ไหม ใส่ผิดคนเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถูกไหมใส่ถูกคนบิงโก้แต่เรารู้ไหมว่าคนไหนถูกเลือกไม่ถูกเลือกไม่รู้ทำไมใส่ด่า ประกาศรวดประกาศเรียบประกาศให้หมด ใครเชื่อพระเจ้าเลือกใครไม่เชื่อพระเจ้าไม่ได้เลือกจบมันหมดหน้าที่ของเราแต่เราต้องประกาศข่าวประเสริฐต้อง ดำเนินชีวิตด้วยการประกาศข่าวประเสริฐเสมอเอเมนไหมครับ ดำเนินชีวิตการให้อภัยเสมอการยกโทษเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากที่สุดสี่โล่หมายถึงความเชื่อ โล่ของทหารโรมันทำด้วยไม้เคลือบด้วยโลหะทนไฟกว้างสองฟุตครึ่งยาวสี่ฟุต นั่นแหละเห็นอยู่นั่นแหละใหญ่มากเกือบปิดได้ทั้งตัว โล่ทหารโรมันไม้เคลือบด้วยโลหะทนไฟเพราะเขายิงศรเพลิงไงไม่เคลือบโลหะทนไฟเดี๋ยวก็ไหม้ทั้งคนทั้งโล่ เคลือบอย่างดี ยาวสองยาวสี่ฟุตกว้างสองฟุตครึ่งจุดประสงค์เพื่อป้องกันธนูเพลิงของข้าศึก ธนูเพลิงของซาตานคือความคิดที่ไม่ดีทุกอย่างที่มารยิงใส่เข้ามาหาเรา บางครั้งเราก็ไม่อยากคิดสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมเปาโลบอกใช่ไหม สิ่งดีที่ข้าพเจ้าปรารถนากระทำข้าพเจ้าก็ไม่ได้กระทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนากระทำข้าพเจ้าก็ยังกระทำถ้าข้าพเจ้าทำในสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่อยากกระทำก็แสดงว่าไม่ใช่ข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำแต่บาปในตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำ เปาโลเขาเป็นนักเล่นสำนวนโวหารไง เขาพูดพูดจาดีเปาโล สรุปว่าเมื่อเราทำในสิ่งต่างๆที่ ใจเราก็รู้ว่ามันไม่ดีแล้วเรายังทำอยู่ ก็ไม่ใช่ตัวเราเป็นผู้กระทำแต่บาปที่อยู่ในตัวเราเป็นคนกระทำโรมบทที่หกข้อหนึ่งอย่าให้บาปครอบงำกายที่กำลังจะตายของท่านเพื่อจะต้องไม่เชื่อฟังตัณหาของกายนั้น